ทุกท่านทุกคนครับ 4 พฤศจิกายนนี้ ดาวศุกร์กิเลสและสมบัติเงินทองเนี่ยให้ทายศุกร์เนาะโคจรเข้าสู่ภพราศีตุล ต้องบอกพื้นฐานก่อนนะ ปกติแล้วเนี่ยดาวในการโคจรดาวในการย้ายเนี่ยถ้าย้ายเขาย้ายเหมือนกันทุกลัคนาราศีแหละ จะต่างกันที่ตรงนี้นะเขาจะย้ายจากภพเรือนไหนไปภพเรือนไหนของลัคนาราศีนั้นๆ ดังนั้นเนี่ยเมื่อผมบอกว่าดาวย้ายทุกคนย้ายเหมือนกันครับ แต่ย้ายเข้าภพราศีไหนเนี่ยก็อยู่ที่รายละเอียดของแต่ละราศีนั้น ซึ่งวันที่ 4 พฤศจิกายนนี้ ดาวศุกร์ กิเลสและสมบัติให้ทายศุกร์เนาะ ท่านย้ายส่งผลต่อ 5 ลัคนาราศี EP แรกผมพูดถึงตุลและเมษไปละ EP นี้ผมจะบอกถึงพฤษภกันและมังกร เรามาเริ่มที่พฤษภกันเลยเนาะจะได้ไม่เสียเวลา ดาวศุกร์เนี่ยเข้าภพอริ แต่เป็นเจ้าเรือนตนุอริ นั่นหมายถึงว่าดาวอริไม่ได้ร้ายเสมอไป เพราะดาวศุกร์จะเปลี่ยนภาระ หน้าที่ของคุณให้กลับมาเป็นรายได้นะครับผม งานหนักๆเนี่ยจะได้เงินแต่เหนื่อย ความรักเนี่ยเหนื่อยแต่ก็ยังสุขใจอยู่ นั่นหมายถึงว่า เขาจะเรียกโบราณเขาจะเรียกสิ่งนี้ว่าทุกขลาภนะครับผมก็ต้อง ยังดีที่ได้รับผลอยู่ของมันนะครับผม เหมาะกับการต่อรองการเจรจา งานผลประโยชน์ทำงานเบื้องหลังจะดีมากๆ เสริมดวงได้โดยการใส่กำไลจี้รูปหัวใจนะครับผมเรียกพลังเมตตามหานิยม หรือบางท่านบางคนเนี่ยดาวศุกร์เข้าสู่ภพอริเนี่ยผมแนะนำให้ไปบริจาคเลือด ได้ไปขูดหินปูนอันนี้ดีนะ อ่ะถัดมาเป็นลัคนาราศีกัน ศุกร์เข้าภพกดุมภะคือการเงินเนาะเงินเข้าแรงมากๆ ดาวการเงินย้ายเข้าภพการเงินครับกัน ศุกร์เข้า ดาวศุกร์เจ้าเรือนสุภะกดุมภะย้ายเข้าเรือนการเงินโดยตรง หมายถึงว่าเงินหมุนดี รายรับใหม่พุ่ง ของที่รอจะได้ ของที่อยากได้ก็จะได้ซื้อ โอกาสดีจากเพศตรงข้ามหรือลูกค้า ที่จะวิ่งเข้าหาคุณ เหมาะกับการเปิดตัวสินค้าใหม่ ที่เกี่ยวกับความงามศิลปะของพรีเมียม อันนี้เหมาะสมมากๆเลย ถัดมาที่ลัคนามังกรนอกจากงานเด่นมากๆแล้วเนี่ย ก็ยังยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าดาวศุกร์เนี่ยดาวกิเลสและสมบัติเนี่ยให้ทายศุกร์ ย้ายเข้าภพการงาน งานชื่อเสียงความสำเร็จมังกรนี่ number one ของโลกละในยุคนี้นะในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยใครเกิดมังกรมารายงานตัวด้วยนะ ดาวการงานปังแบบปังๆเลยปังแบบงงๆเลยครับผม ทั้งที่ไม่ได้หวังนะแต่ทุกอย่างจะเข้ามาเอง คนในที่ทำงานเริ่มเห็นค่า เริ่มเห็นโอกาส ท่านจะมีโอกาสได้รับโปรเจกต์งานที่ใหญ่ขึ้นใหม่ขึ้น ทุกคนยังไม่เคยทำท่านจะได้ลองทำ ด้านความรักเนี่ยมีแนวโน้มได้ใกล้ชิดกับคนที่ร่วมงานด้วยนะ หลักๆจะเป็นประมาณนี้ ผมมาสรุปให้ฟังอีกทีในคลิปนี้นะครับผม ดาวศุกร์ย้ายวันที่ 4 พฤศจิกายน ส่งผลต่อ 5 ลัคนาราศีเมษพฤษภกันตุลมังกร 2 EP แรกผมพูดถึง 2 ลัคนาราศีคือเมษและพฤษภ EP นี้ผมพูดถึงกันตุลและมังกร กันเนี่ยรายได้ชื่อเสียงเด่น เงินเข้าไม่หยุดมีโชคจากของสวยงาม ตุลเนี่ย ตัวตนภาพลักษณ์เด่น สวยขึ้นรวยขึ้น รักกลับมาปังที่สุด มังกรเนี่ยงานโชคจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีคนอุปถัมภ์ได้งานใหม่ เปลี่ยนหรือเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง อันนี้มีเกณฑ์สูงมากๆเลยอ่ะประมาณนี้ EP นี้เรามาแบบรวดเร็วฟาดๆก่อน ใครที่ฟังถึงตรงนี้แล้วรายงานตัวให้ผมบ้างนะครับผมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ